หยุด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 เร็วทำกันทำกัน
อุ้ยก็ได้ขนมหลายแถวว่า ฮะ
อีป้าป้ามาค่ะ
บ่ พอเลิกงานเอามาฝากบ่
อีพ่อไปประชุมมา
ใส่ชิมน้ำแน่ ชิมน้ำแน่ ชิมน้ำแน่
อืม สูตรไอ้ปั่นดังหลังมาแล้ว
อืม ใส่ โอ้ยยายตึงล่ามไว้ยายตึงไปตลาดฉันบ่ โอ้ย อันนี้ปลดออกให้ อันนี้ ไอ้ตึงอีปั่นไปตลาดแล้วฉันบอกปลดเสือกออกโอ้ยลามปั่นมายังไง อืม ปลดออก
หยุดหยุดจะเผาจะเผาไอ้ปั่นน้อย
ไปที่นี่เออโอ้ยเว้ย ตึงนี้ป้าไปตลาดแล้ว รถไปแล้ว เอ้า พุ่นเดี๋ยวหาป้าป๋าเพิ่นโอ้ยพุ่น
มือมันหวานใครวีใคร
เหรอ
น่ะ
เออ โอ้ได้ขนมมากินพร้อม
เอาน้องไปกินน้ำ
ไหนขนมยังชิมเลย
อีพ่อกินแล้ว
ยังก็มีหดน้ำพร้อม
กินเลย
นี่ก็มีอยู่ด้วยล่ะหรือ
บอก
เปิดชมเปิดชม
นี่ทำไม่กินนะขนม
อืมอืม
บราวนี่
อืม ว้าวมีนมพร้อม
นี่คุณไผ่ก็จะมากิน
ค่อยๆเองอ่ะ
นี่จ้ะ ติบ
อืม ว้ายกินอีหยังเสียบนะว้ายแต่เสียบเลยวะ
อันนี้แซ่บ
เดี๋ยว
เพิ่นนี่ไปเจอลูกกินมะละมุดเนี่ย
มันจะเป็นไข่มาไหมลูก นี่นี่น้ำจิ้ม
ผิดไข่เด้อผิดไข่เด้อ
กินอันไม่หวานเลยเหรอ อันนี้ไม่หวาน
อืม
กินจะได้อย่างนั้นเนาะ
จับจับขนมจับ อืม
จองตูดเลยตกเลย
อืม